สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้ ฟ้าก็ยังครึ้มคือเก่าอยู่ครับผม มาเก็บกับดักออกก่อนครับเบิ่งน้ำหง บ่ได้มาใส่เลยทิ่มไว้ ในคลิปที่ฝนตก หมู่บ้านนี่แหละ ยามมื้อเช้า มันบ่เห็นฮอยครับอาจสิมาใส่ ผมก็เลยบ่เก็บเลย หลังได้ถือกับปล่อยไป หลังได้ดีดก็ดีด เพื่อสิมาเบิ่งเอายามมื้อเช้า โอ้ หนูคิดว่า น้ำท่วมหัวมันหมดแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งได้เปล่า มีฮอยหนูเลย <laughs> หนูบ่แล่น ข้าวกองบักใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกครับ ใส่น้ำกองข้าวเก่าเฮาเนี่ย บ่เสียถิ่มดอกข้าว เดี๋ยวแห้งๆอีก 3-4 มื้อกัน นี่หนูพอดอยู่ตัวนี้ วันนี้ดีด เดี๋ยวบ่ถือก มันสิไปอยู่ไสน้อหนู บ่มีครับ มีฮอยหนูเลย นี่ย้ายหนีแท้ น้ำท่วมหัวมัน ถือเอาฟุกเดียวนะครับ พี่น้อง นั่นไหม กองเขาอยู่คือเก่าอยู่ จะหนีไปอยู่ไสหนอ หนูได้หลายไหม ไปขึ้นไปอยู่น้ำ ป่า แถวนี้ ร้านต้องกลับลงมาอีกละ กลับลงมาอยู่อีก หนูมันน้อยๆครับหนูเป็นร้อยเลยอยู่นี่ อาจจะไปอยู่น้ำกันแท้ก็ได้ ไปหาขุดขวยอยู่น้ำกันแท้ กับดัก30กว่าหลังหมดเลยพี่น้อง มีดีดไปแล้วหลายอยู่ ประมาณ10หลัง ขาวๆเนี่ยนะครับแม่นหมด นี่ห้อยหนูซิ่งเถือก เอาถือหนูซิ่งครับ นี่มันยังดีดอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับผมหนูซิ่งตัวหนึ่งนี่ มันยังมาถืออีกอยู่มึง ห้อยหนูซิ่งเขาพี่น้องครับ ห้อยหนูซิ่งเขา หนูใหญ่เขาดีดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวถือรังไรไทยเมืองครับ ขอเจ็บก่อน จะห้อยหนูซิ่งอร่อย ผมบอกแล้วว่ามันต้องถือพี่น้องครับ มันดิ้นอยู่นี่ โอ้ย โอ้โห อุ้ยว่าแมน บดิ้น โอ้โห เป็นไงครับผม สูตรนี่ เรียบร้อยจ้า เป็นไงครับผม หนูหลายครับช่วงนี้ ยังได้ตัวเสย นี่ครับตัวงามพร้อม อ้วนท้วนสมบูรณ์พี่น้องเป็นไง <laughs> หนูบ่หนีเสยครับ ขนาดน้ำตกฝนตกน้ำท่วมไหม แจ๋ว คุ้มค่า บ่ได้มาใส่ใบพร้อม ได้ไปหนึ่งครับ ฝนตกอีกแล้ว โอ้ย ฝนตกอีกแล้วครับ หลังนี้นาสิถือกเด้อครับนี่ ฝนดีแต่ปีนี้ไหม โอ้ยจังเสียหน่อย ไม่ต้องในหอนย้ำตก หลังนี้ก็ถือก วันถือกอยู่สองตัวมั้งหลังนี้แถวนี้ หนูหลายตัวนี่แม่อยู่หมองนี่ไหม ยังมาใส่บัดนี้เขาก็จะมาใส่น้ำ หม่องเก้าแล้วครับผม ฝนตกอีกแล้ว มึง น้ำท่วม <laughs> ได้เสยครับผม หมานเสย เฮ้ย มีหมุนดิปุ้ยครับพี่น้อง อุ้ยหลุดแท้นี่เบิ้ง เห็นป่ะครับนี่ เบิ้งมันพันนี่ โอ้ยหลุด หนูใหญ่พร้อม นี่ครับขี่มันน่ะ ขี่ค้างแท้โอ้ยมันสูญแท้นอบาทนี่ เมือง มันดิปุ้ยเหมือนตำรวจ ป๊าด หีบหางแท้ เอ้ย สั่งเถอะเนาะ พลาดครับผมหมุนดิปุ้ย มันเรียนอ้อมอันนี้ ที่ได้แต่หลังนี่ไหม ขี่ก้อนบักใหญ่หนูใหญ่นะครับเนี่ย สี่แล้ว พูดนะ มึงพี่น้อง มันขวดขวายไหมอ่ะ มึงกับผม มันขึ้นมาอยู่น้ำกันแท้เหรอ พูดนะขวดขวาย อันนี้ผมว่าเอา จะได้ดิ อันห้อยขวดไหม อันนี้ก็บ่เอา มันขึ้นมาอยู่น้ำกันแท้บัดนี้ มาหาใส่น้ำขังกันแท้หรอบัดนี้ เดี๋ยวให้ขวดหากินพี่น้อง แถวนี้ดีดบักหลายหลังหนูหน่อย โอ้ยฝนมาอีกเหรอ ไปฝ้าวเก็บกันครับผม รุดตัวหนึ่งครับมุนหมด สี่หลังสุดท้ายครับ หนักกลับลาย หนูอยู่หนีว่าเขาจักเทียเลย มันง่ายนี้เหรอ ไว้บอกย่างหลาย เมื่อละพี่น้องเมื่อละครับ ได้ครบอยู่ ครบสุหลัง หลุดตัวหนึ่งเสียดายแท้ เพิ่งกับดักเข้าพี่น้อง30ข้อหลังครับ <laughs> เต็มนี่ นี่พังหลังหนึ่งครับนี่ สลักตัวนี้หลุดมา หลุดจังสี่เลย ของถือครับ เสือละ12 บาท ของถือ บ่ดี นี่ครับผลงานเฮา ก็ยังมีแต้มนี่หรอกพี่น้องครับผมมาตรฐานเฮานะครับ หนึ่งแต้มฝนก็ยังตกอยู่เลยครับนี่ เงืดคักฝนไหม หลุดหลังหนึ่งครับมุนหมด ขนาดว่าเดี๋ยวมาใส่เหยื่อไว้ถิ่มไว้เลยเลย ตัวนี้อ้วนดีขนาดครับผม หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่อ้วนดีครับ เดี๋ยวมันแห้งๆกัน มีแดดมียางออกเดี๋ยวมาใส่ไหมครับผม หนูหลาย ห้อยควัดไม้เต็มข่างกันแท้อยู่ ไปขอบคุณพี่น้องได้หลายครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจเด้อ ฝนก็ยังตกอยู่เก่าอยู่ ฝนดีแท้ละปีนี้ ตัวสวย อ้วนดีแท้พี่น้องครับกลัว หนักกับดัก